จังหวัดสงขลาซักซ้อมกระบวนการรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศแบบ Test and Go สร้างความเชื่อมั่นให้คนในพื้นที่ ขณะที่ท่าอากาศยานยืนยันมีความพร้อม รอเพียงสบคเคาะวันรับผู้โดยสาร ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานหาดใหญ่ครับอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา นายวงศกรนุ่นชูคันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานการประชุมซักซ้อมกระบวนการและก็ขั้นตอนในการเดินทางเข้าจังหวัดสงขลา โดยมีเรืออากาศโทธนันรัตน์ประเสริฐศรีผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและก็ภาคเอกชนภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเข้าร่วมประชุมทั้งนี้สืบเนื่องจากการที่สบคมีมติให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยในรูปแบบ Test and Go ทางอากาศ แล้วก็เพิ่มช่องทางทางด่านทางบกใน 3 จังหวัดนำร่องคือจังหวัดหนองคาย อุดรธานี และสงขลา เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งสำหรับทางอากาศครับ จังหวัดสงขลาก็ได้มีการซ้อมแผนรองรับบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวในระยะต่อไป
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่เปิดเผยว่าครั้งนี้เป็นการซักซ้อมแผนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมหลายครั้งแล้วนะครับ เพื่อประเมินหาจุดบกพร่อง ให้ระบบเป็นไปอย่างราบรื่น ตั้งแต่จุดจอดเครื่องบิน จุดติดตั้งเทอร์โมสแกน การผ่านด่านควบคุมโรค ระหว่างประเทศ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ด่านศุลกากร จนเข้าสู่กระบวนการขึ้นรถของโรงแรมชาพลัสเพื่อไปตรวจ RT-PCR ที่โรงแรมที่จองไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งจากข้อมูลมีประมาณ 35 แห่ง และหากสามารถเปิดรับนักท่องเที่ยวได้จริง ในเบื้องต้นจะมี 2 สายการบินรองรับ คือไทยแอร์เอเชียจากกัวลาลัมเปอร์ และไทยสกู๊ตจากสิงคโปร์มายังหาดใหญ่นะครับ ยืนยันตอนนี้ท่าอากาศยานหาดใหญ่มีความพร้อมรับผู้โดยสารครับ
พร้อมฮะเราพร้อมเราอยากรับนะฮะเนื่องจากเราเป็น international airport นะครับเราก็อยากรับ flight ต่างประเทศ ถึงแม้ว่าผู้โดยสารอาจจะไม่เยอะเที่ยวบินอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราอยากรับนะครับเราอยาก ดำเนินการตรงนี้เราอยากดูแลตรงนี้นะครับอยากให้เศรษฐกิจใน หาดใหญ่ในสงขลานะฮะเศรษฐกิจเรื่องโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเนี่ยเกิดการขับเคลื่อนนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไปสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆบอกเข้ามาแล้วเกิดความปลอดภัยนะ ไม่ได้ติดขัดอะไรเลย มีทั้งโรงแรมมีทั้งโรงพยาบาลในการตอบรับตรงนี้นะครับผมก็เชื่อว่าห่วงแรกอาจจะไม่เยอะแต่ต่อไปเนี่ยนะครับจำนวนก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับผู้โดยสารของทางท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับ โดยเรื่องนี้ครับนายวงศกรนุ่นชูคันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยว่าครั้งนี้เป็นการซักซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อน ส่วนจะได้เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอสบคส่วนกลาง มีการประชุมอีกครั้ง ซึ่งจากการซักซ้อมก็จะพบปัญหาบางจุดเพียงเล็กน้อยที่ต้องแก้ไข ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในระบบการคัดกรองคนเข้าประเทศครับ
เพราะว่า ทุกอย่างที่เราดำเนินการก็ดำเนินการล้อมาจากขั้นตอนที่สบคกลางเขากำหนด นะ ก็คิดว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยก็ SOP กระบวนการที่ดำเนินการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าในประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามา เราก็ต้อง ไม่ให้เป็น คัดกรองอย่างดีอ่ะไม่ให้มาเป็นแพร่เชื้อในประเทศเรานะสร้างอันนี้ก็ ให้พี่น้องประชาชนชาวสงขลาหรือว่าในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราจะดูแลอย่างดีที่สุดตามกระบวนการที่ สาธารณสุขแล้วก็สบคกลางกำหนด ครับ